PODCAST ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดเรื่องสมองกับการนอนกันค่ะ วงจรการหลับ หลับลึก และความฝันนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร การนอนเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เป็นส่วนสำคัญของชีวิตที่มักถูกละเลยและไม่ได้รับความสนใจ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เด็กทารกจะใช้เวลาส่วนใหญ่ทั้งกลางวันและกลางคืนในการนอน ช่วงเวลาการนอนจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่และวัยชรา การนอนช่วยให้ร่างกายและสมองได้พักผ่อนหลังจากทำงานมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลากลางวัน ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนสามารถอดนอนได้เกินกว่า 7 วัน เนื่องจากสมองของคนคนนั้นไม่สามารถทนต่อสภาพเหนื่อยล้าเช่นนั้นได้ มนุษย์ของเราใช้เวลาในการนอนประมาณ 3,000 ชั่วโมงใน 1 ปี ซึ่งเท่ากับ 1/3 ของชีวิต ดังนั้นหากการนอนหลับไม่เพียงพอหรือมีปัญหา จะทำให้เกิดผลเสียต่างๆตามมาได้ ทางวิทยาศาสตร์ เราทราบกันมานานแล้วว่าสมองส่วนที่ควบคุมการรู้สึกตัวหรือการตื่นตัวของเรานั้น ถูกควบคุมโดยก้านสมองหรือส่วนที่เรียกว่า Reticular Activating System โดยระบบนี้จะรับกระแสประสาทมาจากอวัยวะต่างๆ ผิวกาย กล้ามเนื้อ และอีกหลายๆอย่าง แล้วมันจะส่งกระแสประสาทไปสู่ส่วนต่างๆของสมองทั้งหมดเพื่อกระตุ้นให้มีความรู้สึกทั่วตัวพร้อมกัน ดังนั้นระบบการปลุกให้ตื่นขึ้นมาจากการรับสัญญาณต่างๆ จากระบบสัมผัสรอบๆตัวเรานั่นเอง หัวข้อต่อไปนะคะ สมองส่วนใดบ้างที่มีความสำคัญกับการนอนหลับ สมองส่วนต่างๆล้วนมีหน้าที่ในการควบคุมทำงานอวัยวะและระบบต่างๆแตกต่างกันไป โดยสมองส่วนที่มีความสัมพันธ์กับการนอนหลับได้แก่ 1. ส่วนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัส ซึ่งอยู่ในสมองส่วนหน้า ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของระบบประสาทอัตโนมัติ โดยจะทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย อัตราการเต้นของหัวใจ ความดันเลือด และความต้องการพื้นฐานของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อาหาร นอนหลับพักผ่อน รวมถึงการสร้างและควบคุมฮอร์โมนต่างๆ 2. ก้านสมอง ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วนได้แก่สมองส่วนกลาง พอนส์ และเมดัลลาออบลองกาตา ก้านสมองจะทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุมการนอนหลับ ความรู้สึกตัว หรือความมีสติสัมปชัญญะ แล้ววงจรการนอนหลับปกติของมนุษย์มีอะไรบ้าง 1. ช่วงหลับธรรมดา เป็นช่วงการหลับที่จะหลับลึกลงไปเรื่อยๆ แบ่งออกเป็น 4 ระยะ ตั้งแต่หลับตื้นจนไปถึงหลับลึก ระยะที่ 1 เริ่มง่วง ระยะที่ 2 หลับตื้น ระยะที่ 3 หลับปานกลาง ระยะที่ 4 หลับลึก 2. ช่วงหลับฝัน เป็นช่วงที่เรียกว่าการหลับแบบกรอกลูกตาไปมา หากนอนหลับไม่เพียงพอจะส่งผลกระทบต่อสมองอย่างไรบ้าง 1. ความจำไม่ดี สามารถสังเกตได้ว่าวันไหนก็ตามที่เราอดนอน สมองจะไม่ค่อยแล่น คิดอะไรไม่ค่อยออก หลงๆลืมๆ มักใช้เวลานานกว่าปกติในการทำอะไรก็ตาม ยิ่งช่วงสอบหรือช่วงทำโอทีนานๆ ก็จะเห็นได้อย่างชัดว่า ในเรื่องการจดจำสิ่งต่างๆของเรามีความเปลี่ยนแปลงไปมากและแย่ลง แตกต่างกับตอนที่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ 2. อารมณ์แปรปรวน เคยไหมที่นอนหลับไปไม่กี่ชั่วโมงแล้วต้องตื่นขึ้นมาทั้งๆที่ยังนอนไม่เต็มอิ่ม ยังอยากนอนต่อ แต่ก็ทำไม่ได้ ส่งผลให้วันนั้นมีอาการง่วงซึมตลอดทั้งวัน มีอะไรกวนใจนิดหน่อยก็ทำให้อารมณ์เสีย หงุดหงิดและโมโหง่ายมากกว่าปกติ 3. ปัญหาด้านสุขภาพ แน่นอนว่าเมื่อนอนหลับไม่เพียงพอหรือนอนไม่พอสะสม จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัว วิงเวียนศีรษะ รู้สึกหนักหัว หรืออาจจะลามไปถึงการรู้สึกว่าชีวิตของตนเองนั้นน่าเบื่อ ไม่มีความสุขได้ สรุปก็คือ การนอนหลับนั้นเป็นสิ่งที่ร่างกายก่อให้เกิดขึ้นมาอย่างตั้งใจ เพื่อวัตถุประสงค์ที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เพราะพบว่าการนอนหลับที่ไม่เพียงพอนั้นก่อให้เกิดภาวะความผิดปกติของร่างกายมากมาย เช่น ทำให้อารมณ์ไม่ดี ขี้หงุดหงิด เครียด เหนื่อยง่าย เวียนหัว ภูมิต้านทานลดลง และอีกหลาย ๆ อย่าง แต่ก็มีผลวิจัยที่พบเช่นกันว่าคนที่นอนมากจนเกินไปนั้นมีอัตราอายุที่สั้นกว่าคนที่นอนในปริมาณที่เหมาะสม ขอบคุณข้อมูลจากประชาสัมพันธ์กรมสุขภาพจิต โรงพยาบาลนนทเวชค่ะ สำหรับวันนี้ PY Sonic Podcast ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ